เราต้องคอยช้อนไข่ออกนะครับ สวัสดีครับ ผมเซนจากช่อง Sane Say ในคลิปนี้เราจะมาทำเมนูน้ำน้ำกับเมนูแกงเลียงฉบับมือใหม่ ไปลองทำไปพร้อมกับผมเลยนะครับ ก่อนเราจะเริ่มทำเรามาดูอุปกรณ์และวัตถุดิบก่อนนะครับ กุ้งแห้ง พริก หอมแดง กะปิ พริกไทย ซุปก้อน ใบแมงลัก ฟักทอง ข้าวโพดอ่อน บวบอ่อน เห็ดฟาง น้ำปลา หม้อและน้ำสะอาด เหมือนเดิมครับ ขอมีไฟต้องมา ช่วงที่เรารอน้ำเดือดเราก็มาโขลกเครื่องพริกแกงเลียงเลยนะครับ เริ่มจากพริกไทย แล้วก็กุ้งแห้งครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ พอกุ้งแห้งของเราเริ่มละเอียดแล้วเราก็ใส่หอมแดงลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกนะครับ กะปิครับ พอเริ่มแตกแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนะครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ซุปก้อน เครื่องแกงครับ แล้วก็กุ้งแห้งลงไปนะครับ พอเดือดแล้วเราก็ใส่ฟักทองนะครับ ที่เราใส่ฟักทองลงไปก่อนเพราะว่าฟักทองมันสุกยากนะครับ เราต้องคอยตักฟองออกนะครับ แล้วเราก็ใส่ข้าวโพดอ่อน บวบอ่อน แล้วก็เห็ดฟางนะครับ พอเดือดอีกรอบก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะครับ มันก็เป็นแกงเลียงง่ายๆสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ เราก็มาชิมกันเลยนะครับ อืม อร่อยมากเลยล่ะครับ แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไป แล้วเราก็ปิดเตาได้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูน้ำน้ำกับเมนูแกงเลียงฉบับมือใหม่ หอมน่าทานมากครับ ไปไปกินข้าวกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ